แกะกล่อง spyphone GSM นะครับ เป็นเครื่อง ดักฟังอัตโนมัติ โดยอาศัยซิมการ์ด ในกล่องนะครับจะประกอบไปด้วย สายชาร์จ ปลั๊กสำหรับชาร์จ นี่นะครับ การใช้งานจะง่ายมาก พวกนี้คุณสมบัติของมันก็คือ ใส่ซิมการ์ดเข้าไปแล้วมันจะโทรกลับ มีโหมดให้โทรเข้าไปหามัน แล้วเพื่อดักฟังเป้าหมายได้ มันจะมีไมค์ความไวสูงอยู่ คือเมื่อเราใส่ซิมการ์ดเข้าไปที่ตัวเครื่องแล้วเราโทรไปมันจะรับสายให้อัตโนมัติ ทีนี้เราก็เริ่มต้นดักฟัง เป้าหมายได้เลย ที่ไหนที่มีสัญญาณโทรศัพท์มือถือก็ สามารถ ดักฟังได้ นี่ครับตัวเครื่อง รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ละดีไซน์มาใหม่ ที่ใส่ซิมการ์ด วิธีการใช้งานก็ง่ายๆครับ ซิมการ์ด ใส่ตามนี้เลย ใส่เข้าไป อีกทีนะครับ ให้เห็นเวลาใส่เข้าไปเครื่องจะเปิดอัตโนมัติจะมีไฟสีแดงขึ้น แบบนี้ ถือว่าเปิดแล้ว ปิด แค่นี้แหละครับแล้วก็โทรเข้า จัดการโทรเข้าไปปุ๊บ กดเบอร์ที่ ของซิมนี้ที่เราใส่เข้าไป ก็จะเหมือนโทรศัพท์มือถือเครื่องหนึ่ง แต่ด้วยขนาดน้ำหนักมันสามารถเอาไปซ่อนได้เช่นใต้เบาะรถ ตู้เสื้อผ้าใต้เตียงหรือที่ไหนก็ได้โต๊ะทำงานอะไรก็ได้ทั้งนั้น นะครับมันจะมีโหมดอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมดที่ เมื่อเจ้าเครื่อง spyphone ตัวนี้ได้ยินเสียง เคลื่อนไหวหรือมีเสียง จากภายนอกอ่ะบริเวณรอบๆมันประมาณ4ตารางเมตรมันจะโทรกลับอัตโนมัติแล้วเครื่องนี้จะโทรมาที่ โทรศัพท์มือถือ ทันทีโดย เราตั้งค่าได้ให้มันโทรกลับไปที่เบอร์ที่เราต้องการก็วิธีการก็ เอาเครื่องมือถือ ที่ต้องการให้เจ้า spyphone โทรกลับ ส่ง message ไป กด ใส่ message ว่า1111 4ตัวนะครับส่ง message เข้าไปที่ซิมเบอร์นี้ จากนั้นเมื่อ เครื่อง มีความเคลื่อนไหวดังเกินกว่า 45 เดซิเบลรอบๆตัวเช่นเสียงพูดกันคุยกันหรือเสียงอะไรก็แล้วแต่ เจ้านี่ต้องมีเงินอยู่ด้วยนะต้องเติมเงินไว้ในเครื่องด้วยนะในซิมนี้ด้วยมันจะโทรกลับมาอัตโนมัติ จะยกเลิกก็ใส่0 4ตัวแล้วก็ส่ง message มาเข้าที่นี้ ก็เป็นอันใช้ได้ นะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆเดี๋ยวไปดูไว้ที่หน้าสินค้าจะอธิบายไว้ให้อีกครั้งสำหรับ spyphone GSM ตัวนี้ ในต่างประเทศเขาเรียกกันเป็น Small spybug เป็น สมชื่อมันนะครับเล็กๆสอดแนม รุ่นนี้เนื้องานทำออกมาดีครับ ไม่เลอะง่าย นี่ครับง่ายๆ มีคู่มือให้ ภาษาอังกฤษนะครับภาษาอังกฤษ กับภาษาจีน ก็อธิบายคร่าวๆไว้ในหน้าไซต์